สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกนะคะหากท่านเกิดในลัคนาเมษท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีเมษทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะและช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับท่านจะเป็นเรื่องอะไรบ้างมารับฟังกันเลยค่ะเรามาเริ่มที่การงานก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของชาวราศีเมษในช่วงนี้ถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะไม่ค่อยจะติดติดขัดขัดมากถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นอยู่บ้างแต่ว่าท่านจะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีและแก้ไขกับปัญหาได้ไวขึ้นการงานถือว่าเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างใกล้ที่จะถึงเป้าหมายที่ท่านได้วางเอาไว้นั่นเองนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะหาทางออก ให้กับตัวเองได้ปัญหาเก่าๆเดิมๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้จะมีทางแก้ทางออกงานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้ท่านก็จะทำสำเร็จบางท่านก็จะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆช่วงนี้จะทำอะไรก็ตามนะคะหรือแม้แต่การตัดสินใจต่างๆให้ท่านตัดสินใจเลยค่ะตัดสินใจทันทีจะเป็นการดีที่สุดไม่ต้องวิตกกังวลใจหากท่านคิดมาแล้ววางแผนดีแล้วละเอียดรอบคอบดีแล้วตัดสินใจเลยนะคะอย่าลังเลเดี๋ยวสิ่งดีๆจะหลุดลอยไปนั่นเองค่ะอยากจะไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้หรืออยากจะขอโอกาสกับผู้หลักผู้ใหญ่หรืออยากจะเจรจาผลประโยชน์ต่างๆให้ท่านเร่งลงมือทำด้วยเช่นเดียวกันเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นยังคงเมตตาช่วยเหลือผลักดัน support และให้โอกาสท่านอยู่ช่วงนี้ดวงของท่านเริ่มที่จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆเริ่มที่จะเข้ามา ท่านมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะบางท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มหรือบางท่านก็จะมีคนเข้ามาให้โอกาสนำสิ่งดีๆมาเสนอให้กับท่านหรือหากท่านตั้งใจที่จะรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำถ้าท่านขวนขวายมองหาโอกาสท่านจะได้ทำในช่วงนี้ค่ะช่วงที่ดวงกำลังดีอยากทำอะไรทำเลยนะคะอย่าลังเลเด็ดขาดช่วงนี้สิ่งดีๆจะเข้ามา มีดวงได้ทำโปรเจกต์ใหม่ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส แต่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ยากและท้าทายความสามารถของท่านพอสมควร ช่วงนี้หากมีงานเข้ามาขอให้ท่านรับทำนะคะ ท่านจะทำได้หรือไม่ได้ให้ท่านรับทำเอาไว้ก่อน เพราะว่างานจะนำชื่อเสียงและทรัพย์สินเงินทองมาให้ท่านในภายภาคหน้านั่นเองค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษท่านจะดูยุ่งๆหน่อยนะคะ และคนรอบข้างมักจะนำปัญหาจุกจิกกวนใจมาให้ ฉะนั้นให้ท่านมีสติใจเย็นๆ อย่าใจร้อนวู่วาม อย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเด็ดขาด ให้ค่อยๆพูดค่อยๆคุย อย่าใจร้อน เน้นย้ำ ขอให้ท่านควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ และหากท่านจะสั่งการสั่งงานใคร หรือจะมอบหมายงานให้ใครทำ หรือจะพูดคุยงานกับใครก็ตาม ขอให้ท่านนั้นค่อยๆพูด และพูดคุยให้ละเอียดชัดเจน ระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดให้มากๆ ระวังนะคะ ท่านพูดอีกอย่างเขาจะแปลเป็นอีกอย่าง ท่านสั่งอีกอย่าง เขาจะทำอีกอย่าง ให้ชาวราศีเมษนั้นมีความละเอียดรอบคอบเรื่องคำพูดและการสื่อสารในช่วงระยะเวลานี้ให้มากๆนะคะ จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาด ท่านจะได้ไม่ต้องตามแก้ไขนั่นเองค่ะ ช่วงนี้งานของท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อย เรียกได้ว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจเลยทีเดียว ต้องตามแก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาด งานในความรับผิดชอบท่านสามารถทำได้อยู่แล้ว ท่านทำได้ดีด้วย แต่ว่าคนรอบข้างจะคอยสร้างปัญหาจุกจิกกวนใจให้ท่าน ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะ ช่วงนี้ท่านเหนื่อยแต่ท่านจะไม่เหนื่อยฟรีค่ะ ระวังอารมณ์ห้ามปะทะคารมกับใครโดยเด็ดขาด ใจเย็นๆนะคะ เน้นย้ำ ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสค่ะ งานค่อนข้างยาก และละเอียดรอบคอบหน่อยนะคะ รับไว้นะคะ อย่าได้ปฏิเสธ โอกาสดีๆมีมาไม่บ่อยนัก และช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษท่านจะมีการเดินทางบ่อย จะมีเหตุให้ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะ เป็นช่วงที่ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะ มาที่การเงินของชาวราศีเมษกันบ้างนะคะ ช่วงนี้จะมีข่าวดีๆด้านการเงินนะคะ ชาวราศีเมษ ท่านมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ เป็นเงินที่ท่านได้มาแบบไม่ต้องออกแรงมาก อาอาจจะใช้แค่คำพูดนิดนึง เอออาจจะใช้แค่การเจรจา หรือบางท่านก็ อาจจะ ใช้ความคิดวางแผน หาไอเดีย หา หาการจัดโปรโมชั่น หากท่านค้าขายจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ท่านมีเหตุได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างค่ะ เป็นเงินที่ไม่ต้องออกแรงมาก บางท่านก็ได้เงินจากการเจรจาต่อรอง บางท่านได้ออเดอร์พิเศษ อย่างที่บอกนะคะ มีคนช่วยเหลือให้เงินท่านใช้นิดๆหน่อยๆก็มีด้วย หรือหากท่านพื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงค่ะ การเงินของท่านในช่วงนี้ถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ บางท่านได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน แต่ว่า สำหรับบางท่านได้เงินแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินนะคะเพราะว่าท่านกู้ยืมสำเร็จได้รับการอนุมัติวงเงินเพิ่มจากสถาบันการเงินก็มี หากการเงินของท่านนั้นเป็นเงินหมุนนะคะท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นค่ะในช่วงนี้แม้แต่ท่านที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลยนะคะช่วงนี้การเงินถือว่ามีให้ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องหากท่านจำเป็นที่จะต้องใช้เงินท่านก็จะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษท่านจะจัดการกับปัญหาด้านการเงินได้ทุกเรื่องส่วนทางด้านภาระค่าใช้จ่ายของชาวราศีเมษช่วงนี้ก็ถือว่า ค่าใช้จ่ายยังคงสูงอยู่ที่สำคัญจะมีรายจ่ายบางอย่างเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้านรวมถึงรายจ่ายส่วนตัวของท่านเองมักจะมีรายจ่ายที่ท่าน ไม่คิดว่าจะได้จ่ายเข้ามานะคะซึ่งเป็น ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ด้วยจะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเข้ามานั่นเองค่ะช่วงนี้มีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้มานานรายจ่ายจะมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะเน้นย้ำแต่ว่าท่านอย่าได้วิตกกังวลใจไปเลยนะคะ รายจ่ายที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านสามารถบริหารจัดการได้ยังไม่เกินความสามารถของท่านแน่นอนช่วงนี้ท่านมีดวงจะเสียเงินไปกับการดูแลหรือว่ารักษาสุขภาพจะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งเช่นซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมบ้านหรือว่ารถเสียรถพังนะคะมีรอยขีดข่วนหรือบางครั้งก็จะมีสิ่งของภายในบ้านชำรุดพังเสียหายไม่สามารถซ่อมแซมได้ต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทนยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆนะคะอยากจะขอเตือนอีกนิดนึงค่ะในช่วงนี้ท่านหงุดหงิดง่ายมากและปากไวมากขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดที่ไม่ดีระมัดระวังที่ทำร้ายจิตใจคนฟังระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างทั้งคนที่บ้านและที่ทำงานนะคะมาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะคนโสดช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อย เอ่อคือพูดง่ายๆสำหรับความรักนะคะบางท่านก็หากมีคนเข้ามาก็คุยแหละแต่หากไม่มีคนเข้ามาท่านก็มีความรู้สึกว่าอยู่ได้เพราะว่าท่านมีความสุขดีบางท่านก็ไม่อยากจะมีคนคุยอยากจะ ตั้งหน้าตั้งตาหรือว่าอยากจะทำงานหาเงิน ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินหรือว่าเรียนหนังสือมากกว่านะคะหรือบางท่านก็มีความสุขกับการที่ได้อยู่กับ คนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงมากกว่าที่จะ คิดเรื่องของความรักคือพูดง่ายๆยังไงก็ได้นั่นเองนะคะส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วช่วงนี้ชีวิตคู่ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงหากติดขัดมีปัญหาให้ท่านพูดคุยหรือว่าขอคำปรึกษากับคู่ครองได้เลยนะคะคู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ ระมัดระวังอารมณ์และคำพูดนะคะ ช่วงนี้ท่านอารมณ์ค่อนข้างจะสวิงอารมณ์รุนแรงหงุดหงิดง่าย ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ จะได้ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนั่นเองค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ระมัดระวังอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย ระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ ท่านใดที่ใจร้อน ช่วงนี้ขอให้ทำอะไรให้ช้าลง โดยเฉพาะท่านใดที่ต้องขับรถเองนะคะ และระมัดระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกลับมากำเริบอีกครั้ง ปวดหัวบ่อยยังไงก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ค่ะ เอาใจช่วยชาวราศีเมษทุกท่านให้โชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ